สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Ikqq Channel นั่นเอง วันนี้จะมาเล่นเกม Ark Survival Evolve นะครับก็นะ ห่างหายกันไปนิดหน่อย ไม่ได้ห่างหายไปนานหรอกก็นิดหน่อยอะก็คือ ที่ช่วงที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานช่วงนู้นฮะผมเล่นเกมนี้แหละนะโอเคฮะผมจะเลือกตัวละคร ผู้ชายนะครับผู้ชายนะ
Okay.
แล้วก็ต้องเอานี่ใหญ่ๆหน่อยนี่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  เอาช่วงนี้ต้องเอาช่วงนี้ฮะขา นี่เอาช่วงนี้โอเคสูงๆไป เริ่มเลยเอาเกิดตรงไหนดีผมคิดว่า ผมจะเกิดช่วง ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โซนเหนือตรงแถวนั้นมันจะมีบ้านที่เป็น วงกลมแล้วก็ออกไปตรงทะเลได้ฮะเอาไปเกิดตรงนี้แล้วกันนะครับไป let's go ฮะ หายกันไปนานเลยฮะช่วงนี้ โอเคครับ ก็มาเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นไงนั่นคือเกาะคาโน่ฮะ นั่นคือเกาะคาโน่ตรงนู้นฮะ โอเค ต่อไปฮะเริ่มมาก็ต้องตัดไม้กันก่อนเลยนะครับตัดนี่กดนี่คือการดูตรงนี้ผมถนัดตรงนี้มากกว่านะครับนี่ตัดไม้ ถ้าเคยตัดไม้ก่อนนะครับนี่ แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องเก็บหินเขาให้เก็บหินนะฮะ เสร็จแล้วเขาว่าต้อง เก็บแทช10 อันนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บแทชแป๊บนึงนะครับ แล้วนะครับ แล้วก็มาทำที่ขุด pickaxe นะจ๊ะ ทำแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ถ้าทำเสร็จแล้วแล้วก็มาวางตรงนี้ก็กด2ทีนะ ถ้ากดทีเดียวมันไม่ขึ้นนะต้องกด2 ที
Okay.
1 2ปุ๊บโอเค เสร็จปุ๊บกดหยิบขึ้นมาฮะแล้วก็มาใช้ฮะเสร็จปุ๊บก็ได้เลเวลเรียบร้อยนะครับผมก็ยังไม่อัพเลเวลนะดองไว้ก่อนดองไว้ก่อน เขาเรียกว่าดองไว้ก่อนดองเลเวลเยอะๆก็ตัดไม้ไว้ก่อนนะ ฟาร์มไม้ไปช่วงแรกๆเพราะว่าไม้สำคัญมากนะครับ หินด้วยนะจ๊ะ หินมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โอเคไปขุดหินกันก่อนนะครับ โอเค ขุดหินตุ๊บต๊บตุ๊บต๊บต๊บได้ฟินไม่เป็นไร เฮ้ยมี quest ไหมพี่ เอ้าไม่มี quest อีกเหรออ๋อต้องอัพเวลก่อนลืมไปขอโทษทีครับ โอเคอัพเวลเอาอัพผมอัพ stamina แล้วกันฮะจะได้
Okay.
วิ่งแบบเขาเรียกว่านะ วิ่งแบบดูได้แบบเยอะๆฮะพูดผิดขออภัยฮะแบบลิ้นพันนะเหมือนแบบดูดานเดือดแล้วก็แบบเร็วๆนะฮะ คุณจะพูดอะไรนะ เก็บไฟเบอร์ไปนะครับ เบอร์รี่ดิไม่ใช่ไฟเบอร์ เก็บเยอะๆฮะพวกนี้เป็นอาหารหลักของเรานะฮะ อีกหน่อยก็จะกลายเป็นเนื้อแล้วนะคะเพราะจะฆ่าโดโดออกนะครับไม่ใช่นะ ฆ่าโดโดอย่างเดียวฮะโดโดมันเป็น สัตว์ของเรานะ โดโดเป็นแบบก็สัตว์ ที่สูญพันธุ์ตั้งแต่แรกนะ ที่มนุษย์เป็นฝีมือฆ่านะ โอเคอย่าพูดมากนะเป็นสาระที่ ไร้ประโยชน์นะครับ โอเคกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งที โอเคเสร็จแล้วก็ มาอัพเวลกันต่อเลยอัพ stamina เยอะๆเลยฮะวิ่งจะได้วิ่งเยอะๆวิ่งนานๆนะ
Okay.
ไปฮะเลย engram พวกเกี่ยวกับ campfire learn หินด้วยแล้วกันเอ้ย learn ขวานหินด้วยโอเคเสร็จแล้วก็ ทำขวานหินก่อนนะครับวิค้างๆโทษทีฮะโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ lag เร็วเลยขนาดนั้นเพราะว่า โทรศัพท์ผมก็ พอเล่นได้พอเล่นเกมได้ครับ ทำขวานหินปุ๊บเอานี้ออกมาผมถนัดนี้มากกว่า ขออภัยถ้าเกิดค้างนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แบบหรูหราอะไรฮะราคาก็เดี๋ยวบอกเลยแล้วกัน ขุดหินแป๊บนึงนะครับ โอเค ขุดหินเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำแคมป์ไฟกันเลยจะทำแคมป์ไฟเอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยเกมนี้มันก็แหลกๆนะเพราะว่า เกมนี้มันกินสเปคเยอะมากฮะ โอเค สร้างแคมป์ไฟเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องวางแคมป์ไฟดิ วางแคมป์ไฟอ่ะ สร้างไฟเสร็จแล้วก็วางแคมป์ไฟถูกแล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้อง ใส่ไม้ลงไปนะครับแล้วก็จุดไฟเสร็จแล้วก็เสร็จ quest เรียบร้อยแล้วครับนี่ แล้วก็อัพเวลฮะอัพเวลไม่ได้ไม่มี quest นะ เอาความเร็วมันดีกว่าจะได้เร็วๆนะจ๊ะ
Okay.
ต่อไป เปิดแผนที่ หาโดโด้จริงๆด้วยโอเคโอ้โดโด้แถวนี้เยอะมากเลยว่ะ ไปฆ่าโดโด้กันดีกว่าเฉาะหน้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 าเรียบร้อย ล่าเนื้อฉับฉับ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปครับแล้วก็ใส่ไม้ลงไปเสร็จแล้วก็ตัดไม้เพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงครับ เดี๋ยวขอรอให้มันสุกแป๊บหนึ่งนะ เอาตัดไม้สิพี่ โอเคครับได้เนื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องอัพเวลหมูอัพคราวนี้ผมอัพ น้ำหนักดีกว่า เอาน้ำหนักได้เยอะๆต่อไปฮะ อัพอะไรดีวะ ผมอัพบ้านแล้วกันฮะ เอาบ้านดีกว่า เอาบ้านโอเคครับเดี๋ยวขอไปทำบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมานะ ไปเดี๋ยวจะฟ้าฟูบพาผมไปครับไปครับฟุบ โอเค เสร็จสักทีครับ โอ้ย มา เดี๋ยวไปทำ quest กันต่อ กดทำ quest นะ แล้วก็ได้ quest เอ๊ะไม่ใช่ดิ ผมต้องกดอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ โอเค เดี๋ยวต้องกดอันนี้ก่อน yes เสร็จใช่ไหมครับ yes โอเค ได้เวลมาบานๆเลยครับ 2เวลใช่ไหม โอเค อัพ craft speed นะ 50% ไปเลย โอเค เดี๋ยวขอ รอตอนกลางคืนก่อนแล้วกันนะครับไอ้แมนดีกว่า เดี๋ยวขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนแล้ว โอเคครับ แล้วบ้านเราก็ได้บ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สวยใช่ไหมล่ะครับ มา ถ้าเกิดจะให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ด้านล่างไปเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวขอทำธนูก่อนแล้วก็จบคลิปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปแรกก็เปิดตัวมางั้นแหละ
Okay.
เดี๋ยวก็ทำต่อเองนะจ๊ะ ไฟเบอร์ไปหนึ่งนะครับไปหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวก็จะตัดแล้วลงพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะวันลงวันละคลิปแล้วกัน
Okay.
เนี่ยคอลตี้ part 2ลงแล้วก็ดูได้นะครับโอเค ขอเก็บไฟเบอร์ไปหนึ่งนะ แป๊บเดียวเอง ก็น่าคุยกันเล่นๆแล้วกันนะก็คือ ถ้าให้ผมถ้าใครบอกถ้าอยากให้ผมลงเกมอะไร บอกได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปไหนก็ได้นะครับ ใต้คลิปไหนก็ได้บอกมาเลย บอกมาเลยครับผมจะได้รีบอ่านแล้วก็จะโหลดเกมนั้นแล้วก็ลงทันทีเลยฮะ ถ้าเกิดเราเกมนั้นได้ทำต่อเลยก็ทำต่อได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะจ๊ะโอเค ทำธนูสักกี่อันดี5อันก็5อันให้ทำได้แค่อันเดียวโอ้ย ขุดหินแป๊บนึงนะครับโอเค ขุดก็นึงแปะเปาะแปะต้องใช้ที่ว่าโอเค ขุดหินนะโอเค ได้เหล็กได้ว่าเมื่อกี้โอ้โหสุดๆไปเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรดีขอดูก่อน ดูแผนงานก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวต้องให้ถึงอะไร คลิปหน้าเดี๋ยวต้องจับสัตว์ได้แล้วกันนะ คลิปนี้เอาไปเปิดตัวไปก่อนแล้วกันโอเค ขอดูก่อนนะโอเคขอดูก่อนนะ โอเคซ่อมก่อน repair ได้13อันครับมาโอเค แล้วก็เอาธนูไว้เลข F ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเขาแล้วนะ slingshot ไว้ตรงนี้โอเค ก็สุดสัปดาห์คืนนี้มีเท่านี้นะเป็นคลิปเปิดตัว ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย วู้ฮู้